สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้จะนำแผนการโอนเงิน ชาวนาไร่ละ500รอบ2นะครับครัวเรือนละไม่เกิน 20 ไร่ หรือรับสูงสุดครัวเรือนละไม่เกินหมื่นนะครับ ธนาคารธกส.สาขาใหญ่ครับมีแผนที่จะโอนเงินในระหว่างวันที่ 25 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2564 นี้ครับ โดยวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 ภาคเหนือครับภาคเหนือตอนล่างภาคเหนือ ตอนบนโอนภายในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 64 26 กุมภาพันธ์ 64 อีสานตอนเหนือครับ 27 กุมภาพันธ์ 64 อีสานตอนล่าง 28 กุมภาพันธ์ภาคที่เหลือครับภาคกลางภาคใต้ นะครับ ก็จะได้รับโอนกัน ในช่วงนี้ครับ แต่อย่างไรก็ดีทั้งหมดนี้เป็นล็อตใหญ่นะครับเป็นล็อตใหญ่ที่ทางธกส.ได้รับข้อมูลจากกรมส่งเสริมการเกษตรแล้วนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น หากใครไม่ได้รับเงินในช่วง25 ถึง 28 กุมภาพันธ์นั้นแสดงว่าท่านเป็นกลุ่มที่ไม่มีบัญชีธนาคารท่านจะต้องติดต่อแจ้งเลขที่บัญชีธนาคารกับธนาคารธกส.ด่วนนะครับ หรือแม้กระทั่งคนที่ขึ้นทะเบียนแล้วนะครับแต่กรมส่งเสริมการเกษตรยังไม่ได้ส่งข้อมูลมาให้ธนาคารธกส.ก็อาจจะไม่ได้ในช่วงวัน 25 ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้นะครับก็จะมีข่าวมาแจ้งเตือนให้ทราบเป็นระยะระยะในโอกาสต่อไปสำหรับคนที่ยังไม่ได้นะครับซึ่งจริงๆแล้วล็อตนี้เป็นล็อตใหญ่นะ 25 ถึง 28 กุมภาพันธ์นี่ที่ธนาคารธกส.มีข้อมูล พร้อมที่จะโอนแล้วนะครับ ในส่วนที่ข้อมูลที่ยังไม่ถูกส่งมาก็อาจมี ก็จะทยอยโอนหลังจากวันที่ 28 เป็นต้นไปและหมดเขตการโอน 30 เมษายน 2564 ทั้งหมดก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่ได้รับรายงานจากแหล่งข่าวธนาคารธกส.สาขาใหญ่ครับ สวัสดีครับ